ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำ9อันดับสกุชชี่ที่เราและน้องชอบกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 9 ของเราและน้องกัน นี่นะคะก็จะเป็นอันดับที่
นี่
9 ของเรานะ
นี่ของหนู
อันนี้ของน้องก็จะเป็นขนมปังนะคะ
ว้า
เดี๋ยวไปดูอันดับที่
ว
8 กันนี้เป็นอันดับที่
นี่
8 ของพวกเรากัน โอเคแกะออกมาจากถุงได้
เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมนี่ของ
ได้อันนี้ของเรานะคะ
พี่อาจเอาของที่พี่อาจเอานั้น
โอเค อันนี้ของเรานะ ให้น้องลองบีบดู
จึ๊บไหนดูสักหน่อย
ใช้ตุ๊กตาตั้งนะคะ <laughs>
อุ้ยน่ารักอะคิตตี้
ต่อไป อันดับที่ 7 อันนี้เป็นอันดับที่ 7 ของเราค่ะ
ดูคู่บิ๊บเบิ้มเลย อย่า
โอเค
อู้สโลว์มากเลย
ไปอันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ของเราเป็นชิ้นนี้ค่ะ
โอ้เป็นคิตตี้นะ อันเก่าของพี่
เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 5 กันเลยค่ะ
ของหนูเอาปุ๊บปุ๊บ
นี่คืออันดับที่ 5 ของเราค่ะ
ของหนูอ่านปุ๊บปุ๊บกึ๋ยเลยนะคะดูเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นเลย
อ่ะเอาไปโชว์ค่ะ
ดูอันนี้ก่อน มันมีสีด้วย
เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 4 กันเลยค่ะนี่คืออันดับที่
สีทำคลิปอยู่
4 นะคะทุกคน
และของหนูล่ะ ไอของหนูดีกว่านี่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อันดับที่ 4 นะคะ โอเค อันดับที่ 4 ของน้อง เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 3 มาเลยค่ะนี
นี่อันที่สา
่
ม อันนี้ก็สโลว์อยู่นะ มันกินกับไอ้นี่
โอเคอันดับที่ 3 เดี๋ยวไปดูอันดับที่
มันกินกับนี่เหรอ
2 นี่นะคะ อันดับที่ 2 ของเราและน้องเนาะ
นี่ค่ะของหนูค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไอติมนะคะ
มันสโลว์ได้อยู่นะคะดูกดให้ดูอู้สโลว์มากเลย
ไปเธอกินก่อนเดี๋ยวฉันจะกิน โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 1 ของเรากันเลยค่ะ อันนี้อันดับที่ 1 ของเราเหมือนน้องเอาทำอ่ะ
เนี่ยอันนี้ดิ
อันไหนน้องยังไม่เอาวะ อ๋อ อันนี้น้องยังไม่เอา
อันนี้ นี่อันนี้ชอบ
อันดับที่ 1 ของเรานะคะ
เนี่ยหนูกินไปแล้วนี่ครึ่งอัน
นี่ของเรานะคะ อันดับที่ 1 เราเป็นคนที่ชอบอะไรใหญ่ๆเว้ย นี่ของน้องค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย